ก็โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมเหมือนเดิมอ่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับหน้าขายผม พี จี slot game วาซานเนาะพี่น้องกลับมาเล่นเกมแม่นางคนป่าหรือสาวทำเกลือเนาะทุนห้าสิบบาทครับผม ตามสไตล์ครับผมมีคนขอทุนหน่อยมากผมกะ เล่นหลักร้อยมั้งครับผมผมเล่นหลักสิบให้มึงเลยครับผมห้าสิบบาทผมกะเบ็ดหนึ่งบาทซื้อ free spin มันเข้าไปเลยผมพี่น้อง <laughs> กลับมาเมืองเอาครับผมว่าสิบ สิบปังหรือสิบพังเนาะพี่น้องเนาะอ่ะกับคำเตือนนะผมไม่แนะนำให้เล่นตามครับผม รับชมเพื่อความบันเทิงเดียวพอนะครับจะได้ก็ตังฉันจะเสียก็ตังฉันว่าซานเนาะพี่น้องเนาะ เอาสวย โอ้ยรางวัลก้อนโตเลยพี่น้องเอ้ย ระดับเมกาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะกับเมืองอย่างเดียวครับผมหามเมืองเกินคำว่าสล็อตหรือตะเลิดคำว่าสล็อตเนาะพี่น้องเนาะสวย ก็มีหลายคนขอมาว่าอันแอดเล่นทุนหน่อยๆให้เมืองแน่ครับผมทุนหลักร้อยทุนนี้ได้ครับผมบ่มีปัญหาเนาะ ก็ขอทุนหลักร้อยมากอะจัดหลักสิบให้เลยครับผมพี่น้อง <laughs> ห้าสิบบาทพอผมก็มีหลายคนถามมาว่า มึงมึงบางนี้ก่อนฟรีนี่ฟรีเบ๊กเบ๊กเบ๊กเอ้ยสวยมันก็เต็มเครื่องครับผม ไปสวยพี่สวย ตุนไปอีกสิบ free spin ครับผม ก็มีหลายคนขอมาว่าอันเล่นทุนหน่อยๆมึงก็ได้ครับผมเล่นมักมึงทุนหน่อยก็เล่นให้มึงทุนหน่อยๆก็ได้ครับผมมันสิได้บ่เวอร์เนาะ ก็สิได้เป็นแบบว่าเอาแบบบ่เวอร์แหมพี่น้องก็ถามว่า ทุนห้าสิบบาทนี่ข้อยสิเอาแตกแสนแตก แตกหมื่นบ่ <laughs> บ่ปานนั้นนะครับผมเวลามันโดนโพดเนาะอ่ะกะ ผมตั้งเป้าไว้ที่ว่าเอาจักพันหนึ่งกะพอครับผมพี่น้องจักหลักพันกะเซาครับผมเนาะ กลับมาเมืองการเดินเกมของผมนะผมทุนห้าสิบบาทเนาะ ก็อยากสิฮู้ว่าแตกบ่แตกเมืองไม่แหลกก็ฮู้เลยครับผมพี่น้องว่า น่าสิแตกครับผมมื้อนี้เพราะว่าย้อนว่าซื้อ free spin นี่ก็ได้มาร้อยกว่าบาทแล้วผมพี่น้องก็สวยพี่สวยเนาะพี่น้องเนาะ ทุนน้อยเนาะพี่น้องเนาะสวย เห็นทุนน้อยให้เมืองแน่จัดให้ครับผม ห้าสิบบาทก็เสียวได้ครับผมพี่น้อง <laughs> ห้าสิบบาทก็ทำกำไรได้เนาะพี่น้องเนาะเนาะครับเนาะว่าซั่น เอาอันก็ฟื้นเรียบร้อยครับผมพี่น้องเนาะกลับมาเมืองกันครับผม เอาแล้วไง นะ โอ้ยบ่ต่อแล้วว่ะพี่น้อง โอ้ยอะเขียมาแถวแรก เอ้ยสวยป่ะนี่ มีต่อวะเอ๊ะ สวย มีต่อวะพี่น้อง สวย รางวัลกวงตูพี่น้องระดับซูเปอร์วาซานพี่น้อง <laughs> ก็ถามว่าทุนห้าสิบบาทนี่ก็คันผมแนะนำว่าเอากำไรเท่าใดนี่ก็จักสามร้อยสี่ร้อยก็เซาครับผมพี่น้องอย่าไปวึงหวังพึ่งอิหยังหลายเพราะว่าเงินทุนเฮามาแค่หลักสิบครับผมพี่น้อง คันสิไปเอาอิหยังหลายก็เดี๋ยวมันสิเบิดดากครับผมบ่แม่นหยังหลายก็ตามสไตล์ครับผม ปรับ bet ขึ้นสี่บาทนะครับผม ผมสิขยับ bet ขึ้นเนาะเพราะว่าตอนแรกเฮา bet บาทเดียวครับผม bet บาทเดียวย้อนว่าเงินทุนแค่ห้าสิบบาทครับผมก็ต้อง bet บาทเดียว <laughs> เพราะว่าสำหรับสล็อตนี่อิหยังก็เกิดขึ้นได้ครับผมพี่น้องเนาะก็หลายคนก็แม่นเว้ามากก็แม่นครับผม ทุนน้อยแตกแสนแตกนั่นก็มีครับผมแต่ว่าโอกาสมันก็เหมือนอยู่ที่เขาเอิ้นว่าอยู่ที่ช่วงเวลาครับผมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ช่วงเวลาที่ผมเล่นก็อย่างที่ผมบอกครับผมเนาะสิบโมงฮอดเที่ยงครับผมพี่น้อง มื้อนี้ตื่นเช้าแหน่จักหน่อยครับผมพี่น้องก็หัวแต่ตื่นครับผมหัวแต่ฟื้น ก็หลายคนถามเนาะถามว่าอ้ายเล่นช่วงเวลาใดเวลาใดก็ผมเล่นสิบโมงฮอดเที่ยงครับผมพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเป็นช่วงแลงๆครับผมอีกเทื่อหนึ่งครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยแล้วพี่น้องช่วยแล้ว ช่วยแล้วเอาแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแม่นปั่นขึ้นยากอยู่พี่น้อง เออสวย ไอ้เขียว สวยเขียวแถวแรก สวย สีเงินโอ้ยบางทีก็ไต่มึงซะ เอาเลิกเอาชัยไปหนึ่งทีนะพี่น้องเนาะโอ้ อ้าวอ้าวทอนซ้ำนี่วะ สวย เคแถวสามคิวแถวแรกเออสวย โอ้ ทอนข่อยซ้ำนี่วะเอ้ยสวยครับผมพี่น้อง สวย ไหลดีครับผมพี่น้องถามว่าหวาดเสียวว่ากับหวาดเสียวจังน้อยนึงครับผมข่อยย่านมันสีบ่คอมโบนะมึง <laughs> ก็เลยแบบสวยแล้วสวยแล้วพี่น้อง <laughs> นะครับเนาะอ่าหลอดตายเสือครับผมพี่น้องเนาะได้กำไรมาร้อยหนึ่งครับผม ก็ถือว่ามื้อนี้ก็คอมโบดีครับผมเกมสาวทำเนาะก็ผมสิขยับ bet ขึ้นห้าบาทนะครับผมพี่น้องเนาะก็ปั่นมึงครับผม อ่าจังค่อยซื้อ free spin ที่ bet ห้าบาทครับผม ก็หลายคนสอบหาแนวทางครับผมผมก็หาแบบพยายามหาแนวทางมาให้หมู่เจ้าเบิ่งครับผมว่า ทุนน้อยๆก็พอเล่นได้อยู่ครับผมพี่น้องแต่ว่ามันก็อาจสิใช้เวลาจักหน่อยหนึ่งเนาะครับผมพี่น้องเนาะก็อาจสิโดนแหน่ครับผมเป็นลางเทื่อครับผมคันมื้อใดมัน มันบ่ค่อยไหลก็อาจสิปั่นโดนแหน่คันมื้อใดแบบมันคอมโบดีๆนั่นก็เป็น ก็สิไวแหน่ครับผมพี่น้องก็ผมว่ามันโอเคครับผมช่วงเวลาที่ผมเล่นผมว่าโอเคสุดแล้วสิบโมงครับผมสิบโมงฮอดเที่ยงโอเคสุดครับผม หลังจากเที่ยงไปเกียร์ครับผมพี่น้องเชื่อข้อยโลด <laughs> เอาสวะ คิวคิว โอ้ยลายบักยังงามหนึ่ง งามเลย อ้าวแล้วไงพี่น้องเออคอมโบเนี้ย เออสวยเจเจเจ เจ เออสวย เคแถวแรก โอ้ย ก็เกือบหลอดเกือบบ่หลอดเนาะพี่น้องเนาะเกือบตายครับผมเนาะ ก็ยังดีครับผม น่า ขาดทุนสิบบาทนะผมพี่น้องเกือบตายคอยว่าแต่สิ <laughs> คอยว่าแต่สิพังเนาะไม่ปังก็พังว่าซ่านเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> คือเขาว่าหมดตูดเพราะสูตรเฮียเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาว่ากันเนาะ สาย สีม่วง สาย จ้ะ คิวแถวแรก อืม ไหลดีอยู่ครับผมรูปเกมมื้อนี้เนาะก็ถือว่าโอเคอยู่ว่าผมว่าไหลดีครับผมมื้อนี้ สวย นี่นี่ครับผมจัดเลยผมหน้าเสื่องสิจัดเลย คอมโบหนักๆสิ คอมโบหน้ากากทองผมจัดมาโหลด ถามว่ามันปั่นขึ้นยากบ่ครับผมพี่น้องก็บ่ยากหรอกครับผมแต่ว่ามันสิใช้เวลาจักหน่อยหนึ่งแล้วก็เลือกช่วงเวลาเล่นให้มันถูกครับผมพี่น้องเนาะ ก็หลายคนก็เข้ามาฟังผมก็เบิ่งเป็นแนวทางก็ได้ครับผมพี่น้อง ว่าผมเล่นสไตล์จั่งใดครับผม อ้าวแล้วไงพี่น้อง เออเออเออฟรีในฟรี ฟรีเกมในฟรีเกม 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 มาโหลดนะโอ้ยเนาะเรียนเลยเรียนเลยเบิดพี่น้อง โอ้ยเรียบร้อยครับผมบ่เข้าครับผมหามึงเอ้ย เอาแล้วไง สวย สวย โอ้บางทีก็ไต่มึงสวยว่ายแตกว่ายแตกพี่น้องมีต่อปะเอาบางทีก็ไต่มึงสวย มีต่อปะ เอาบางทีก็ไต่มึงสวย มีต่อปะ สวย โอ้ย หามึงเอ้ยว่าจะจะไปให้สุด อิหยังวะ สา สิบเอาบางทีพี่น้องก็ไต่มึงสวยว่ายแตกสิพี่น้องมีแตกบางทีก็ไต่มึงสวย มีต่อปะมีต่อปะ เอาไต่มึงสวยไอ้เขียว อุ้ยพี่น้อง อิหยังวะอีกนิดเดียวนึงไล่บักยังงามนึงโอ้ย โอ้แตกคักอยู่พี่น้องอ่ะ ก็ถือว่าสวยพี่สวยนะพี่น้องเนาะกับประมาณนี้ครับผมเนาะทุนห้าสิบบาทแตกมาพันสองข่อยบ่ไปต่อแล้วผมพี่น้องก็ถือว่าสวยครับผมพี่น้องแตกพันเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็หวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีเนาะเอากล่าวเป็นว่าครับผมเศร้าๆแปลว่าพอนะพี่น้องเนาะข่อยบ่ไปต่อแล้วครับผมได้แล้วก็เปิดดากตามสไตล์เฮาครับผมไปหาเล่นเกมอื่นเนาะพี่น้องเนาะกับไปไปอยากได้ครับผม ไป